ดู ดูเธอดำ
คุณเลือกไม่ได้ที่เกิดมาดังพ่อแม่ฉันทำไม่มาแบบนี้ เชื้อสายอินเทรนด์และก็ไม่มี คนนี้ที่เป็นของดำและฉันเลือกได้เลือกที่จะสวย ไม่ต้องข้ามวนแบบพึ่งแค่มี ครีมทาหน้าได้ไงจะปาฉันดีแบบในทีวีไม่เคยสนใจ จะเด่นจะดังแบบดำๆให้ดู จะทำให้รู้ฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ หน้าตาคมคำไม่ต้องรอครีมใดๆสวยจากข้างในไม่ต้องฟอกขาวทุกวันจะเป็นซุปเปอร์โมเดลจะสัดองเอวก็พอได้อยู่ ไม่ต้องแต่งเติมห้องน้ำก็น่าดูสไตล์แบบหนูแบบนางสาวไทย พ่อแม่ก็เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนๆก็ไม่ขาวกว่านี้7 วันเห็นผลทันทีสรรพคุณแบบนี้รับรองแม่ระบมญี่ปุ่นเกาหลีมาแรงสวยแบบใครฉันไม่นิยมถึงจะดำแต่ก็น่าชมไม่ต้องผสมสารฟอกเคมี จะเด่นจะดังแบบดำๆให้ดูจะทำให้รู้ฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้หน้าตาคมคำไม่ต้องรอครีมใดๆสวยจากข้างในไม่ต้องฟอกขาวทุกวันจะเป็นซุปเปอร์ ส่วนสัตว์องแอวก็พอได้อยู่ไม่ต้องแต่งเติมของแดงกันน่าดูสไตล์แบบหนูแบบนางสาวไทย
อ้าวมาลัยมาลัย
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีม Inspection Girls นะคะกองงานด่านอาหารและยานั่นเองนะคะ เป็นไงคะพี่เจี๊ยบลีลาได้ใจไหมคะ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยจริงนะครับใช้คำว่าสุดยอดเลยอ้าวพี่ของพี่คนละทีม โอ้โห อ๋อหลานหลานหลาน หลานหลานโอ้โห
วันนี้กองเชียร์น่ารักมากๆนะคะ มาเต็มที่เลย มองไปมองมานึกว่าต้นคริสต์มาสนะคะเนี่ย
เรามารู้จักกับทั้ง5ท่านก่อนนะครับท่านแรกครับขออนุญาตแนะนำตัวเองครับ
ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอิสยาจุมทีนะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ๋ยค่ะ
อะไร
น้องปุ๋ยค่ะ
นามสกุลขอนามสกุลอีกครั้งครับ
จุมทีค่ะ
โอ้โหนามสกุลดีเนี่ยจุมทีอ่ะโอเคน้องปุ๋ยนะครับน้องปุ๋ย
ค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ท่านที่สองครับ
ค่ะ ก็ชื่อไตรรัตน์รัตนสินชัยนะคะ ชื่อเล่นซันค่ะ
ฟัน
ซันค่ะซอโซ
อ๋อนี่ก็ฟัน เอ้หูไม่ค่อยดีเลยพักนี้เพี้ยนไปหมดเลยฟังอะไรอ่ะท่านที่สามครับ
พี่เจี๊ยบต้องฟังดีๆนิดนึงนะคะ
อ่ะครับฟังดีๆ
ค่ะนางสาวอาภาวดีม่วงโมราค่ะออฟค่ะ
ออฟนะคะ
อันนี้ชัดเลยนะออฟ
พี่เจี๊ยบตาโตทำไมคะ
ออฟนะคะ
ออฟออฟออฟ
ออฟชอบใช่ไหมปกตินอนก็ออฟออฟออฟเนอะ
ออฟ <laughs> ชอบเลย พี่จะออฟบ่อยมากเลย
เอามาด้านนี้ดีกว่ารู้จักกับด้านนี้บ้างค่ะ
อ่ะท่านที่สี่ครับ
ชื่ออลิสราม่วงโมลาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอปค่ะ
แอป
แอปนะคะ
โอ้โห
แฟนสงกรานต์คนนี้
ทักษิออนเหรอคนเนี้ย
อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
โอ้โห
ชื่อกิติยาอาจสามารถค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ
โอ้โหชื่อ
ชื่อกริปนะคะ
กิฟนะครับกิฟนะครับเดี๋ยวผอ.อยู่ไหมครับผอ.จำได้ไหมครับทั้ง5คนครับ จำได้นะครับจำได้ทั้ง5คนเลยนะครับน้องกิฟคงจะได้จัก 6% นะครับเที่ยวนี้นะนำชื่อเสียงมาสู่กองนะครับ